ที่หน้าบ้านนะครับผมจะมีตู้เก็บพวกเครื่องมือช่างนะครับ ตัวตู้เนี่ยกุญแจล็อกมันเสียนะครับ ก็เลยคิดว่าอยากจะหาพวกกุญแจอะไรก็ได้นะครับเอาไว้ที่มันสามารถติดตั้งกับตัวตู้ได้นะครับ เอาไว้ล็อกตัวตัวตู้นะครับก็เอาไว้หน่วงเวลาเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ต้องถึงขนาดแน่นหนาอะไรเท่าไหร่นะครับผม ใน Shopee นะครับผมไปหาดูมันจะมีตัวนี้นะครับถ้าเป็นไซส์สามนิ้วเนี่ยมันจะเจ็ดสิบห้าบาทนะครับรวมค่าส่งแล้วก็น่าจะตกราวๆสักหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับผมเดี๋ยวลองสั่งซื้อมาดูครับว่าจะใช้งานเป็นยังไงนะครับ โอเคของมาถึงบ้านแล้วนะครับ เอ่อ ตัวนี้ ผมสั่งเป็นไซส์สามนิ้วมานะครับ ขนาดของไซส์ก็จะประมาณนี้นะครับผม แกะถุงออกมานะครับมันก็จะมีตรงนี้จะเป็นชื่อรุ่นอะไรของเขาแหละครับก็ไม่ต้องสนใจนะครับ ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน ในตัวถุงก็จะมีสกรูมาให้นะครับก็สกรูประมาณหกตัวนะครับ แล้วก็นี่ฮะตัวกุญแจจะเป็นลักษณะนี้ครับจะล็อกกันอยู่นะครับ ก็ต้องเอาไปติดตั้งกับตัวตู้นะครับ เดี๋ยวหาลูกกุญแจก่อน อยู่ไหนเอ่ยอ๋ออยู่นี่ครับยังอยู่ในนี้อ่ากุญแจให้มาสองดอกนะครับ ก็ดูแล้วก็น่าจะ วัสดุพอใช้ได้นะครับผม เวลาไขก็อย่างนี้นะครับอ่านี่แล้วก็สามารถดึงออกมาได้นะครับตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เวลาจะล็อก เวลาจะล็อกก็เหมือนกันครับก็ใส่ดอกกุญแจเข้าไปนะครับแล้วก็หมุนล็อกอย่างนี้ครับอ่าแล้วก็ดึงกุญแจออกนะครับผม ก็ดูแน่นหนาดีวัสดุดูดีนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้งที่ตู้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม การติดตั้งก็ไม่น่าจะยากนะครับใช้สกรูยิงเข้าไปกับตัวแผ่นบานประตูตู้นะครับก็น่าจะไม่ยากอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองกดดูนะครับแล้วก็ดูว่า จุดใดที่ประกอบแล้วมันจะดูแน่นที่สุดนะครับก็ น่าจะประมาณช่วงนี้แหละครับ ก็เอามาทาบๆดูก่อนนะครับอ่า กะดูว่าจะยิงตรงไหนก่อนนะครับ แต่ว่าตรงนี้เวลาจะติดตั้งมันต้องหันฝั่งนี้ขึ้นมานะครับไม่งั้นมันตรงด้านล่างมันจะค้ำตัวประตูไว้นะครับอ่า อย่างนี้นะครับ โอเคเราก็จะกะกะดูนะครับว่าจะยิงสกรูตรงไหนนะครับ ก็ประมาณนี้จากนั้นเราก็ค่อยๆยิงสกรูทีละรูทีละรูไปเรื่อยๆนะครับจนครบนะครับผม โอเค เสร็จแล้วครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะลอง เอ่อ เปิดปิดดูนะครับ แล้วก็ล็อกกุญแจดูว่ามันจะแน่นหนาดีหรือเปล่านะครับ อ่า ล็อกมาแล้วก็ดึงกุญแจออกนะครับ ก็พอได้นะครับ พอ พอหน่วงเวลาได้ ไม่ถึงกับแน่นอะไรมากมายนะครับ โอเค ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวคุณภาพ ร้อยกว่าบาทนะครับ นี่ อ่า เวลาปิดเราก็ล็อกเข้าไปนะครับ อ่า โอเค ประมาณนี้ครับ ก็คลิปนี้ก็แวะมาเล่าสู่กันฟังครับ ของที่ซื้อมาใช้งานดูนะครับ อาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ